ต้อนรับอิงฟ้าวราหะและชาลอตออสติน
Let's welcome Ingfa and Charlotte.
ว้าว
Wow. Listen to the crowd tonight.
Wow. Of course. And as
It's going crazy.
always, they are also going to be appearing in Unlimited Love, the series.
I cannot wait to see.
I know.
We have seen all of their movies and everything that they have done, and it's been amazing.
Right?
It's been amazing.
And I have to say, I was so excited seeing the teaser come out.
Yeah?
So for those of you who haven't watched it yet, don't forget to tune in to MGI Beyond. The trailer's already out.
เอาขอเสียงแฟนคลับ EngLot หน่อยครับ ต้อนรับนะครับทั้งอิงฟ้าและชาลอตด้วยนะครับ เข้าสู่ Red Carpet ของ Miss Universe Thailand ของเราด้วยนะครับ
ตอนนี้ Red Carpet เริ่มคึกคักขึ้นมาก ๆนะครับ
ถูกต้อง
เข้าใกล้เข้ามาทุกทีนะครับ ของเวลาเปิดฮอลล์ของเรานะครับ ก่อนจะเข้าสู่ The Final Competition นะครับ
Final competition.
Miss Universe Thailand 2025 นะฮะ
เรียกได้ว่าเวลาค่อนข้างกระชั้นเข้ามาทุกทีแล้วคุณโจ้คุณฟ้าใส อีกประมาณชั่วโมงครึ่งเท่านั้น
ค่ะ
เราจะเริ่มต้นในรอบ Final Competition กันแล้ว
โอ้โหเป็น
I cannot wait. I
ว้
ช่วง
cannot wait.
า
moment ที่ทุกคนรอคอย Yes, I agree with you.
In less than 90 minutes, we're gonna start. Wow.
ว้าว เอาละครับทุกท่านครับ และขอเสียงปรบมือให้กับ EngLot ด้วยครับ และขอต้อนรับนะครับน้องๆศิลปินนะครับ นักแสดง Unlimited Love ของเราทุกท่านด้วยนะครับ ที่ backdrop ของเราได้เลยเรียนเชิญเลยครับ มาเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับน้องๆของเราสักเล็กน้อยกันดีกว่านะครับ ก่อนที่เราจะให้น้องๆเนี่ยนะครับ ก่อนที่เราจะให้น้องๆเนี่ยได้ไปเข้าไปพักผ่อนด้านใน เชิญทุกคนเลยครับมา
So now we're going to be having a small talk session with everyone who's acting in Unlimited Love, the series.
สวัสดีครับ อิงฟ้า วันนี้เป็นยังไงบ้างที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งสำหรับ Final Competition MUT ครับ
ก็ตื่นเต้นแทนแฟนคลับแล้วก็นางงามทุกๆคนค่ะ ตลอดระยะเวลาการเก็บตัวก็มีโอกาสได้ดูบ้าง ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน แล้วก็วันนี้ลุ้นเหมือนกันว่าใครจะได้ Miss Universe Thailand ไปเนาะก็
นี่อิงฟ้าครับในฐานะที่เคยประกวดมาก่อน
ค่ะ
ข้างหลังเวทีต้องตื่นเต้นสุดๆ แน่เลย มีอะไรอยากฝากบอกเขาไหมครับ
ทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ แล้วก็วันนี้จะเป็นวันแห่งประสบการณ์ที่ตัวเราเองเนี่ยจะหาที่ไหนไม่ได้เลย แล้วก็เราเชื่อว่านางงามทุกคนเหน็ดเหนื่อยกันมาตลอดระยะเวลาการเก็บตัว ซึ่งวันนี้มีอะไรต้องปล่อยออกมาให้สุด แล้วก็อย่าไปคิดว่าเรามีการแบบตัวเต็งก็คือตัวเต็ง เพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ ฟ้าเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะกับบอสณวัฒน์อะไรก็เกิดขึ้นได้จริง ๆ ในวันนี้ค่ำคืนนี้ค่ะ
ตัวเต็งก็คือตัวเต็งแต่ทุกอย่างก็เกิดขึ้นได้เนาะ
ใช่ใช่ไม่ว่าจะเป็นใครวันนี้ทำให้เต็มที่ที่สุดเป็นกำลังใจให้ค่ะ
โอ้โห
โอเค ขอชาลอตหน่อยครับผม มีอะไรอยากฝากบอกทุกคนที่กำลังตื่นเต้นสุดๆ ก่อนขึ้นเวทีในอีกไม่ถึง 1 ชั่วโมงครึ่งตอนนี้ไหมฮะ
ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะทำให้เต็มที่ค่ะ คิดซะว่าทำให้เหมือนวันสุดท้ายของชีวิต เพราะว่าหลังจากนี้ก็คือจะเป็นเส้นทางชีวิตของทุกคนละค่ะ
โอเคอ่ะคุณอิงฟ้าสักเล็กน้อยครับผม พูดถึงซีรีส์หน่อย ใกล้เข้ามาแล้ว ตุลาคมนี้ใช่ไหมฮะ เราจะได้ชมกัน
ใช่ค่ะ เมื่อวานเราก็มีการปล่อยตัวอย่างไปบ้างแล้วค่ะ ก็เป็นกระแสตอบรับที่ดีก็ดีใจที่หลาย ๆ คนนะคะ รอคอยผลงานของพวกเรา อันนี้เป็นซีรีส์เรื่องแรกนะคะที่ MGI เราทำขึ้นมาเพื่อนางงามทุกๆคน support นางงามทุกๆคนในค่ายด้วยก็อาจจะมีเรื่องต่อไป แล้วก็อาจจะมีนางงาม MUT มาร่วมด้วย ก็เป็นได้ก็อยากให้ทุกคนร่วมเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงทุกท่านรวมถึงเรื่อง Unlimited Love ด้วยนะคะ น่าจะได้ on กันก็ช่วงประมาณ ตุลา <laughs> ตุลาค่ะ
<laughs> ตุลาคมปลายปีนี้นะครับได้ชมผลงานแน่นอนโอเค
ใช่แต่ว่า ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็ขอฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับ ต้นปีหน้าค่ะสำหรับเรื่องบุปผาค่ะ ที่จะได้รับชมกันเร็วๆนี้ค่ะ
โอเค ขอบคุณมากเลยนะครับขอถ่ายภาพกันสักเล็กน้อยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ฮอลล์กันนะครับสำหรับการร่วมรับชมรอบ Final Competition นะครับ อีกสักครู่เดียวเท่านั้นครับ
ใช่แล้วเลยครับทุกท่านครับ และนี่เลยครับเป็นทีมศิลปินของ MGI ของเรากับ Special Guest นะครับที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งบน Red Carpet ของเรากับ MUT 2025 Final Competition นั่นเองครับ
ตอนนี้เราก็จะไปเตรียมตัวเช่นเดียวกันนะฮะเชื่อว่าแฟน
ถูกต้องแล้วครับคุณโจ
ๆ ทุกท่านนะครับ อยากที่จะเข้าไปสู่ MGI Hall นะครับหนึ่งในเวทีที่สวยที่สุดตลอดกาลจริง ๆ นะครับ เชื่อว่าทุกคนอยากเห็นแล้วว่าสุดยอด production ในค่ำคืนนี้ มันจะสุดยอดมากกว่าหลาย ๆ รอบที่ผ่านมายังไง
โอ้โห แล้วยิ่งกว่านั้นคือเราก็จะรู้แล้วว่าใครคือ Miss Universe Thailand คนต่อไปนะคะ
โอเคไม่เกิ
เป็นวันที่ทุกคนรอคอย
นเที่ยงคืนนี้
เดี๋ยวก่อน
ถูกต้อง
รู้แน่นอนนะฮะ รู้แน่นอน
ครับผม
โอเค จะเป็นคนที่คุณเชียร์อยู่หรือเปล่า
เอาละ
เดี๋ยวไปร่วมลุ้นด้วยกันครับ
ใช่แล้วครับ
ค่ะ
และสำหรับในช่วงนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับแฟน
Superstar of Thailand คุณอิงฟ้าวราหะ
เล่นๆก็คิดว่าอาจจะไม่เรียงลำดับละกัน
เออเออเออ
คิดว่าอาจจะมีแบบพี่วีนาพี่แพรวพี่พลอย
ครับ เออ
ตีม
เออมันต้องตัวเก่งมันต้องมาครบปะหนอ
ใช้ถ้าทำมาตรฐานไว้ได้ดี
เออ
ถ้าไม่ผิดพลาดคิดว่าน่าจะ แหละ
เออใช่ละใช่มีเชียร์ใครในใจไหมครับ
โอ้
ก็จริงๆเหมือนที่พี่ฟ้าบอกเลยแต่ว่ามีกิฟต์นครเข้ามาด้วยค่ะ
ครับ ครับ
ธรรมราช
อ๋อ
ใช่ก็จริงๆชอบเพราะว่ารู้สึกว่ากิฟแบบชายช่วงหลังๆแล้วก็มีออร่าแบบไม่รู้บอกไม่ถูกเหมือนกันก็คิดว่าถ้าไม่ได้หนึ่ง
พรุ่งนี้มีผู้โชคดีได้ไป50
เรียบร้อยครับ ต่อไปครับขอเชิญการ์ดสกินครับ
ไม่ได้เจอกัน นะ
กู๊ดกู๊ดให้น้องอยู่
คอนเสิร์ต30ค่ะ
คอนเสิร์ต
ไปด้วยนะ ไปค่ะไป กอดบลูทูธ
เดี๋ยวขอเชิญป้ายของการ์ดสกินเลยนะครับ จะมี Best in Swimsuit นะครับ แล้วก็ Friend of Gas
มาหน่อย แว่นมาที่มาแว่น ซื้อเอง
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่ฟ้าซื้อให้ สวยไหม
รวยทำงาน
เขาบอกว่าถ้าสวยเขาจะซื้อ เขาบอกว่าถ้าพี่ตอบว่าสวยเขาจะซื้อ
700เอาเลยออกไป
อ่ะไม่ตอบไม่ได้ซื้อแล้วตอบไม่พี่เลียว เขามีทางพรแม่
ใครสนใจกระเป๋านะคะเอาสีไหนคะ
นี่ของแม่สีดำ
เอาไม่มีเงินทอนแล้วค่ะขายยังไงอะ
ได้กระเป๋าพอดีเลย ได้กระเป๋าเหรอ จากพี่หนิงพี่หนิง เออล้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 อ ล้อล้อล้อ คนไทยไปใช้ ซื้อแล้วชาไทยไปก่อน
หนูเหรอ ไม่เป็นไร เอาที่อยากได้สิ
คุณชายอยากขายอะไรเขาขายเขาขาย
อันเนี้ย2,000
2,800 2,800
2,800
มีผ่อนไหม มีผ่อนไหม
0% 10 เดือน ถ้า0% 5,000 จ่ายให้กองก่อนแล้วพี่ก็ผ่อน5,000น้องแอลมีสีดำ แอลมีสีดำ โอ้ยทัชชีขนาดนี้แอลมีอีกป่ะคะ
มี
เฮ้ย ชาลอตทำอะไรมาสวยมาก ทำอะไรมาหรอ
พี่ชาเรา
ทำอะไรมาเป็นผิวบ่อย
Billions of people on this earth, do you believe that since our birth we were meant to be together, you and me? 24 hours in every day, not one goes by that I don't pray that some way, somehow, someday I'd find you once. Always so far away, my horizon has arrived on this day. Never believed in destiny, never believed that love is real. Never dreamed I'd find true love till you came into my life. Do you believe in destiny? Do you believe it's meant to be? No one needs to understand, but when you hold my hand, I do. We don't need to look for the reasons. All that I know are these feelings will never leave me. This is meant to be. No matter what our future holds, I'll never ever let you go. 'Cause I finally found you. After all we've been through once. Always so far away, my horizon has arrived on this day. Never believed in destiny, never believed that love is real. Never dreamed I'd find true love till you came into my life.